รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะครับซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยถือว่ามีความพิเศษมากๆเลยนะครับเนื่องจากดาวพฤหัสซึ่งเป็นประธานแห่งความสุขความมงคลเป็นประธานแห่งสุภเคราะห์ทั้งมวลเนี่ยก็จะเริ่มเดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้วนะครับหลังจากที่เดินถอยหลังพักองศามาตั้งแต่วันที่สามตุลาสองห้าหกเจ็ดเลยเดินถอยหลังมาหลายเดือนนะครับในเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ยก็จะส่งผลดีให้กับหลายลัคนาเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเรื่องความสำเร็จที่รอคอยใครที่กำลังรอคอยการสนับสนุนรอคอยความสำเร็จรอคอยอะไรต่างๆก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเดินหน้าก้าวหน้านะครับและตั้งแต่ต้นเดือนนะได้รับการสนับสนุนจากดาวพุธจะเสิร์ชเดินหน้าอย่างรวดเร็วและมีกำลังมากนะครับซึ่งดาวพุธก็เป็นตัวแทนของการสื่อสารการเจรจาการพูดคุยพอมีการเสิร์ชมีกำลังมากและยังได้คุณภาพเป็นเทวีโชคอีกตรงนี้ก็จะส่งผลดีมากๆเลยให้ทุกลัคนาเลยนะครับหลายคนก็ถือโอกาสเอาเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยเพราะว่าพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยนะครับก็ถือเอาตรุษจีนที่เพิ่งผ่านมาในช่วงปลายเดือนมกราเนี่ยเป็นวันขึ้นปีใหม่ก็จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับอาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปของอาจารย์เนี่ยมีความสุขความเจริญสำเร็จสมปรารถนาทุกประการนะครับและใครที่อยากเสริมดวงตัวเองนะครับอาจารย์มีแจกหนังสือสวดมนต์สืบชะตาใหญ่นี้นะครับเป็นพุทธมนต์ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนเทวดาที่กำลังจะหมดอายุไขนะครับพอพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมนี้แล้วเนี่ยปรากฏว่าเทวดาก็มีรัศมีกายกลับขึ้นมาใหม่ใครที่มีความทุกข์หรือเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายชีวิตติดขัดอุปสรรคมากมายอุปสรรคในการทำธุรกิจทำการค้านะครับก็ให้มาสวดสืบชะตาใหญ่เป็นประจำทุกวันจะดีมากเลยและอาจารย์ก็มีไลฟ์สดนะครับนำสวดสืบชะตาใหญ่ทุกวันเลยหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับและก็จะมีการนำอธิษฐานขอขมากรรมของศีกรรมเจ้ากรรมนายเวรนะครับทุกๆวันเลยแล้วก็อธิษฐานเบิกบุญให้มาประสิทธิเกื้อหนุนนะครับและอาจารย์ยังแจกภาพบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะครับมีถึงสามขนาดเลย เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า อันนี้เป็น เอ สี่ กับ เอ ห้า นะครับนี่แจกให้ทุกคนใครที่เคารพศรัทธาบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะมียันครูมีคาถาให้สวดด้วยตัวนี้แจกฟรีนะครับอันนี้ก็เป็นขนาด เอ สาม เอ ขนาด เอ สาม ก็ขนาดใหญ่เลยนะครับท่านใดอยากจะร่วมบุญไม่ว่าจะเป็นหนังสือสวดมนต์หรือภาพบรมครูหลวงปู่โลกอุดรขอรับไปบูชาขอรับไปสวดมนต์ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับลัคนาเมษกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะครับชาวลัคนาเมษเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวอังคารนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ถือว่าเป็นข่าวดีทีเดียวเนื่องจากดาวอังคารเนี่ยได้ย้ายออกจากตำแหน่งที่อ่อนกำลังตั้งแต่ปลายเดือนมกรานะทำให้ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะส่งผลดีให้ชาวลัคนาเมษเนี่ยมีกำลังจิตกำลังใจ มีความฮึกเหิมมีความมั่นใจมากขึ้นมีทิศทางที่ดีมีข่าวดีจะนำพาสู่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองทีเดียวนะครับ ห้ากุมภาพันธ์เนี่ยดาวพุธโคจรเสิร์ชเสิร์ชก็คือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากนะครับและย้ายราศีเข้ามาสู่เรือนลาภะลาภะก็หมายถึงโชคลาภฉะนั้นดาวพุธเนี่ยเป็นตัวแทนของการสื่อสารเป็นตัวแทนการค้าการเจรจาใครที่ทำการค้าอยู่ก็มีโอกาสได้เม็ดเงินโชคดีสำเร็จสมปรารถนาใครที่ไม่ได้ทำการค้านะครับก็มีโอกาสได้โชคลาภมีโชคจากการเสี่ยงโชคมีโชคจากการเจรจาสื่อสารมีมิตรสหายมาเกื้อกูลวาจาจะเป็นมหาลาภนะครับใครที่ต้องการตัวช่วยคนช่วยอย่างนี้นะครับก็ใช้การเจรจาโน้มน้าวจะสำเร็จสมปรารถนาดีทีเดียว สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ดาวศุกร์โคจรมนดาวศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นเจ้าเรือนปัตตนิพอโคจรมนเนี่ยเปรียบเสมือนการหยุดนิ่งแต่ดาวจริงๆไม่ได้หยุดนิ่งนะครับดาวศุกร์เนี่ยพอมนปุ๊บแต่ยังได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอีกมหาอุดก็หมายถึงจุดที่ส่องสว่างที่สุดของดวงดาวเลยนะตรงนี้ดีมากๆเลยจะส่งผลดีเรื่องการเงินโชคลาภแบบฟลุกๆนะแต่ให้ระมัดระวังเหตุแห่งรายจ่ายที่เราจะต้องจ่ายไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเองปัญหาสุขภาพต่างๆหรือปัญหาของคนอื่นที่เราต้องเอาเงินเข้าไปช่วยเหลืออย่างนี้นะครับต้องบริหารจัดการกันให้ดีนะ สิบสาม กุมภาพันธ์ดาวอาทิตย์โคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนลาภะแล้วก็ไปร่วมกับดาวพุธไปร่วมกับดาวเสาร์ตรงนี้นะโดดเด่นทีเดียวบางคนเนี่ยอาจจะทำให้มีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องที่เรารับผิดชอบอยู่นะก็ให้อาศัยการพูดการเจรจาอาศัยปัญญานะครับโน้มน้าวสื่อสารใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหาด้วยเหตุที่ดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้ามาแล้วได้ตำแหน่งเป็นประ ประก็คือทำให้ดาวอาทิตย์เนี่ยมีกำลังที่ไม่ค่อยมั่นคงนะครับมันก็จะส่งผลให้บางคนอาจจะวิตกกังวลคิดมากในเรื่องอะไรได้นะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์ดาวพฤหัสโคจรเดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้วตรงนี้ถือว่าดีมากๆเลยเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นตัวแทนของความสิริมงคลเป็นตัวแทนของดาวศุภเคราะห์ทั้งมวลเลยพอเดินหน้าอย่างเต็มกำลังเนี่ยนะโอ้โหจะส่งผลดีมากและชาวลัคนาเมษเนี่ยเดินหน้าเต็มกำลังในเรือนการเงิน ฉะนั้นจะส่งผลดีมากๆนะครับในเรื่องโชคลาภความสำเร็จทางการเงินโดยเฉพาะใครที่ดีลงานต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศก็จะสมปรารถนาบางคนได้ลาภก้อนโตได้สำเร็จสมปรารถนาดีเดียวนะครับยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ดาวพุธโคจรเสิร์ชเดินหน้ารวดเร็วมีกำลังมากอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้จะย้ายราศีเข้าสู่เรือนวินาศแล้วก็มาร่วมกับดาวศุกร์ดาวศุกร์ก็เป็นตัวแทนความสุขตัวแทนการเงินดาวพุธเข้ามาร่วมกันเป็นคู่ธาตุอีกโอ้โห ส่งกำลังดีมากๆในราศีธาตุน้ำเรียกว่าเป็นอสีติธาตุจะส่งกำลังกันแบบยิ่งล้ำกำลัง ตรงนี้นะครับจะส่งผลดีในเรื่องการเงิน เรื่องโชคลาภแบบฟุกๆนะปลายเดือนนี้ใครชอบเสี่ยงโชคอย่าลืมไปเสี่ยงโชคกันด้วยเพราะมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาได้เม็ดเงินมาเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับแล้วก็จะได้รับการเกื้อกูลจากมิตรสหายกัลยาณมิตรที่ดีนะมีข่าวดีต่างๆมากมายไปร้องขอความช่วยเหลือใครก็จะสำเร็จสมปรารถนานะครับ เลขมงคลประจำเดือนนะครับ หก สี่ ห้า เก้า สาม
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line at Open Down
ฤกษ์มงคลประจำเดือนนะครับอาจารย์เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะฤกษ์มงคลไม่ว่าเป็นฤกษ์ออกรถฤกษ์สู่ขอฤกษ์ยกเสาเอกเสาโทฤกษ์สมัครงานต่างๆเตรียมไว้ให้หมดแล้วอยู่ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต นะครับก็เข้าไปดูกันได้นะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามชมคลิปของอาจารย์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วไปกดปุ่มกระดิ่งนะครับติดตามเอาไว้ด้วยเวลาที่อาจารย์ลงคลิปอะไรเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนให้เรารู้ได้ทันทีใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับอาจารย์มีกลุ่ม Open Chat เป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับไปกดที่ลิงก์กลุ่ม Open Chat แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้อาจารย์มีไลฟ์สดนะครับทุกวันทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับเข้ามาสนทนากันมาพูดคุยกันเรื่องเล่าโลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติต่างๆสอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติต่างๆแล้วอาจารย์ก็จะนำสวดมนต์นะครับเจริญพุทธมนต์สืบชะตาใหญ่เลยเป็นพุทธมนต์ที่พระเจ้าตรัสสอนแล้วก็นำขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรนำอธิษฐานจิตเบิกบุญให้มาช่วยเราด้วยใครที่สนใจก็เข้ามาติดตามพูดคุยกันได้นะครับ